Neta ประเทศไทยได้มีการปรับลดราคา Neta V ปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้มีราคาเหลืออยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในประเทศไทย ในด้านดีไซน์ภายนอกของตัว Neta V จะมีการออกแบบให้ดูมีความมินิมอลและดูเรียบง่าย ในด้านไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Neta V ในด้านกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบปิด และมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และมีล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ในด้านภายในห้องโดยสาร เบาะที่นั่งคนขับและผู้โดยสารจะเป็นหนังสังเคราะห์ ตัวจอสั่งงาน Infotainment แบบสัมผัสจะมีขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ตัวรถมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง อีกทั้งระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ และพร้อมระบบกรองอากาศ เอ็น เก้าสิบห้า ในด้านท้ายจะสามารถจุสัมภาระได้มากถึง สามร้อยสามสิบห้า ลิตร ในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนจะมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว พละกำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเมื่อชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า มีระบบล็อกโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดการชน ระบบตรวจสอบความผิดปกติของยาง ระบบเบรกแบบแรงดันไฟฟ้า เป็นต้น ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ